นิ่งนะครับนักเรียนฟังคำสั่งนะครับ พัก ดีมาก นักเรียนท่านี้นะครับการตบเท้าอ่าไม่ต้องตบเท้าออกไปเยอะขนาดนั้นนะครับ เท้า โอเค ขอแบบนี้นะครับถ้าเข้าวิธีการมาแล้ว อ่าขอบคุณนะครับดู หมวกของเพื่อนด้วยนะครับจับให้มัน
เอาหมดเอา เอา เอาประธานในที่ตามระเบียบอ่ะ ประธานเข้ามาปุ๊บนะ หลังจากที่ประธานภูมิใจจะสั่ง ของพันเอา เอา พอประธานถอดหมวก
แถว หยุด วางอัน
สั่งตามระเบียบพักครับ
กองพันตามระเบียบพัก
ประธานกราบพระรัตนตรัยครับ
นักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่สามสิบหกประธานในพิธี แถว ตรง ตรงหน้าปริยา ว่าที่ร้อยตรีคำการสารพันเป็นผู้ควบคุมแถวได้นำนักศึกษาวิชาทหารศูนย์ฝึกโรงเรียนบางนาภูมิวิทยาคมมาทำพิธีปิดการฝึกภาคปกติประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีจำนวนยอด สองร้อยสี่สิบเจ็ด นายครับ มือลง ตามระเบียบพัก
เรียน พันโทและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ กระผมร้อยเอกณัฐกิจถมคำหัวหน้าชุดครูฝึกที่สี่พร้อมด้วยชุดครูฝึกผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหารและนักศึกษาวิชาทหารมีความภาคภูมิใจและรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านได้กรุณาให้เกียรติวิทยาคมในวันนี้ ชุดครูฝึกที่สี่ ได้ดำเนินการฝึกนักศึกษาวิชาทหารภาค หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยใช้การฝึกภาคปกติแบบสามครบตามหลักสูตรรวมแปดสิบชั่วโมง ผ่านมาตรฐานการปฏิบัติตามที่หน่วยบัญชาการรักษาดินแดนได้กำหนด โดยถามให้ว่าเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติตนสำหรับการศึกษารวมถึงการดำเนิน
แถว หยุด วางอัน หน้าหน้า ยก ฮึบ มือลง ฮึบ
สาววิทยาทหารประวิทย์กลางสวัสดิ์นักศึกษาวิทยาทหารธนบุญอินคำและนักศึกษาวิทยาทหารจีรวิทย์บุญเข็ม
แถวหยุด ขวาหัน ตรงหน้ายาว ยกอกเออ เออ
นักศึกษาวิทยาทหารรัฐภูมิฟักศรีนักศึกษาวิทยาทหารนิติธรศิลป์ประเสริฐรัตน์นักศึกษาวิทยาทหารนฤเบศยาศรีนักศึกษาวิทยาทหารปุญญพัฒน์เย็นสวัสดิ์ นักศึกษาวิทยาทหารศิรพัฒน์สั่งสอน และนักศึกษาวิทยาทหารธีรพัฒน์ศรีโพ
หน้าเดิน แถวหยุด ขวาหัน ตรงหน้าพยัก ยกอกเออ มือลง ตึบ ตรงหน้าพยัก ยกอกตึบ มือลง ซ้ายหัน หน้าเดิน
ขออนุญาตเรียนเชิญและแขกผู้เกียรติขึ้นแท่น
ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบางนาภูมิวิทยาคม ผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหารพิเศษ ผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหาร ชุดครูฝึก และนักศึกษาวิชาทหารที่รักทุกท่าน กระผมรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีปิด การฝึกภาคปกติของนักศึกษาวิชาทหาร ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของศูนย์ฝึกโรงเรียนบางนาภูมิวิทยาคมในวันนี้ ปีสามที่จะเข้ารับการฝึกภาคสนามในห่วงต่อไป รวมทั้งกำกับดูแลนักศึกษาวิชาทหารตลอดห่วงการฝึกเป็นอย่างดี อีกทั้งขอชื่นชมนักศึกษาวิชาทหารที่ได้ให้ความร่วมมือร่วมการฝึกของหน่วยบัญชาการรักษาดินแดน นักศึกษาวิชาทหารทุกนายจะต้องมีความในสถานการณ์จำเป็น และพร้อมที่จะเผชิญกับภัยคุกคามต่างๆ อีกประการหนึ่งนักศึกษาวิชาทหารจะต้องทำหน้าที่เป็นเครือข่ายข่าว ของนักศึกษาวิชาทหารโดยแจ้งข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ต่อกองทัพหรือรายงาน เพื่อที่ให้ส่วนราชการที่รับผิดชอบได้ดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไป หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ได้โปรดดลบันดาลพระราชพรให้ทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญ การฝึกภาคปกติของนักศึกษาวิชาทหารประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ฝึกโรงเรียนบางนาภูวิทยาคม ณ บัดนี้
ตรงหน้าวันนี้ ยกหกปึ๊บ มือลง
บันทึกภาพร่วมครับ พุ่งแถวสั่งแถวตรงครับ
ลงมาแถว ตรง
เราเรานักศึกษาวิชาทหาร กรมการรักษาดินแดน ฝึกฝนทุกคนรู้จัก ให้รักแผ่นดินถิ่นแคว้นเป็นปึกแผ่นแดนไทย ยามศึกเราร่วมรบพร้อมเพลีชีวัน เคียงกันทุกคนร่วมใจ ต้องเตรียมเพราะความเกรียงไกร เลือดไทยยอมพลีทุกคน เราพร้อมผจญผู้รุกราน ไทยมีชาติศาสนามหากษัตริย์ เกียรติประวัติเลือดไทยห้าวหาญ ชื่อไทยอยู่คู่ฟ้าชั่วกาล เรานักศึกษาวิชาทหารจะรักษาสถาบัน เราเรานักศึกษาวิชาทหาร รวมใจสามัคคีกัน เลือดไทยมิได้ไว้วัน รวมกันรักษาดินแดน เราหวงแหนแผ่นดินไทย เราเรานักศึกษาวิชาทหาร กรมการรักษาดินแดน ฝึกฝนทุกคนรู้จัก ให้รักแผ่นดินถิ่นแคว้นเป็นปึกแผ่นแดนไท
ยามเรารวมรบพระปรีชีวัน เคียงกันทุกคนรวมใจ ต้องเพรียงเพราะความเกรียงไกร